สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาติดตามผลของเอ่อหญ้าหวานที่เราหมักไว้แล้ว เนี่ยที่เราหมักไว้แล้วสามคืน นะคะ เนี่ยที่เราหมักไว้สามคืน เขาก็จะออกประมาณนี้ ตอนหมักไว้เราก็รดน้ำทุกคืน อันนี้พร้อมปลูกแล้วนะคะ เราต้องหมักไว้ให้มันออกหน่อแบบนี้ก่อนแล้วถึงจะไปปลูก มันถึงจะ งอกดีนะคะ มันถึงจะเกิดดี เนี่ย ที่เราตัดมา เนี่ยแค่สามคืนเขาก็ออกเยอะแล้ว ประมาณนี้ก็พร้อมปลูก เนี่ยไปมาดูยอดอ่อนก็ก็งอกอยู่ นะคะ โอเคก็พามาติดตามผล แล้วจะวันนี้เราจะนำไปปลูก การปลูกก็ หลุมละสองท่อนก็ได้ อยากให้กอใหญ่ก็สองท่อน นะคะ ปลูกก็เสียบแบบนี้ เสียบสี่สิบ เนี่ย เสียบเอียงอย่างนี้ สี่สิบห้าองศาประมาณนั้นแหละ นะคะ โอเค วันนี้ก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่อยากปลูกหญ้านะคะ ที่ว่าไม่รู้จะปลูกยังไง ทำยังไงก่อนนะคะ มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ